ครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของภัยสุขภาพฮะ
ค่ะ
ฤดูฝนแล้วครับสิ่งที่ตามมาคือโรคภัยไข้เจ็บจากฝน
ใช่
คือไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่
นะฮะคนเป็นกันเยอะนะฮะแล้วก็คนก็อาจจะมีความคิดว่าโรค
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่อันตรายนะฮะเหมือนไข้หวัดธรรมดาหารู้ไหมครับว่าเชื้อ
เล็กน้อย อืม ค่ะ
ไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยโอ้ยอันตรายบางทีอาจจะถึงชีวิตนะครับ
ค่ะ
เรื่องของไข้หวัดใหญ่เนี่ยแยกกันยังไงว่าอันไหนคือไข้หวัดใหญ่อันไหนเป็นโควิดนะฮะ
ค่ะ
วัคซีนมีหลายสายพันธุ์เหลือเกินฮะ
ใช่เยอะมาก
ควรจะฉีดแบบไหนดีครับ
ค่ะ
ไขข้อข้องใจเรื่องนี้ครับกับนายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์หัวหน้าห้อง ICU เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธครับตอนนี้คุณหมออยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณสันทรและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ย้ำให้คุณผู้ฟังได้ แหม เข้าใจกันอีกสักนิดว่าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันอันตรายแค่ไหนคะ
คือคนส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นหวัดธรรมดานะครับ
ฮะ
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเป็นแล้วป่วยหนักได้ถึงขั้น ป่วยรุนแรงมีทั้งผลพวงตามมาทางระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจระบบสมองนะครับแล้วก็บางคนถึงต้องเสียชีวิตเลยครับ
ครับ
โอ้โฮ เสียชีวิตเลย
คุณหมอครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะคุณหมอได้เจอเคสอะไรที่มันหนักๆไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ที่เข้ามาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยโอ้โหสาหัสสากรรจ์ฮะ
โอ้เจอหลายคนนะครับอย่าง
ฮะ
ค่ะ
ล่าสุดก็เจอผู้ชายอายุ38ปีเป็นโรคหอบหืดเล็กๆน้อยๆแต่พอมาติดไอ้ไข้หวัดใหญ่ครั้งเนี้ยต้องเข้า
อ้อ
ICU นะครับเพราะว่าระบบหายใจเกือบจะล้มเหลวนะโชคดีไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจต้องอยู่โรงพยาบาลทั้งหมด7-8
โอ้โห
วันนะครับ
โอ้โหคือถ้ามาไม่ทันเนี่ยอาจตายได้ใช่ไหมฮะอายุแค่38เท่านั้นเองนะฮะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับอืมแล้วผู้สูงอายุล่ะฮะถ้าผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
จะหนักแค่ไหนฮะเนี่ย
โอ้ถ้าผู้สูงอายุหนักเลยครับถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจต้องเจาะคอต้องนอนใน ICU เป็นเดือนเลยครับ
โอ้
โอ้ ดูรุนแรงนะคะคุณหมอ
อืม ครับ
ใช่ครับ
โอ้
คุณหมอฮะ
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่กับโควิดเนี่ยเวลาเราจะดูเนี่ยว่าใครเป็นเนี่ยดูยังไงฮะ
คืออาการมันคล้ายกันมากเลยครับมีไข้สูงมีปวดหัวปวดตัวมีไอมีน้ำมูกไหลมีเจ็บคอเพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการตรวจง่ายๆแยงจมูกก็ตรวจส่งตรวจตรวจ ATK ทั้ง โควิดและก็ไข้หวัดใหญ่สามารถจะบอกได้เลยว่าเป็นโรคอะไร
ค่ะ
ครับ
ด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะไข้หวัดใหญ่
อ๋อ
เราจะสามารถที่จะ แยงจมูกได้ด้วยเหรอฮะหรือตรวจยังไง
โอ้ได้ครับได้ครับมันจะปัจจุบันมีชุดตรวจนะครับสามารถจะตรวจได้หลายเชื้อนะครับอย่างมีชุดตรวจทางเชื้อทางเดินหายใจได้5เชื้อ7เชื้อซึ่งราคาก็ไม่แพงประมาณไม่ถึง100 บาทนะปัจจุบัน
อ๋อ
อืก็คือว่าสามารถไปซื้อมาตรวจได้เองได้ที่บ้านอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าเราก็ต้องบอกเภสัชให้ดีว่าเราจะตรวจในเรื่องของเชื้ออะไรแบบไหน อย่างว่าถ้าเกิดจะตรวจโควิดก็จะต้องเป็นชุดตรวจแบบหนึ่ง ถ้าจะตรวจในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ก็จะเป็นชุดตรวจอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะ
ครับ
มันเป็นชุดตรวจรวมเลยฮะ
อ๋
ทั้งไข้
อ๋อ
อ
หวัดใหญ่แล้วก็โควิดรวมกันใน
ในเซตเดียวเลย
ชุดตรวจนะ
ฮะ โอ้
ใช่ครับ
two in one นะฮะเออเออ
อ๋อแล้วถ้าเกิดถ้าเป็นมันก็จะขึ้นมาอย่างงี้ <chuckles>
มันก็จะเห็น2ขีด
เออ
อ
2 ขีด
อ๋อ
า
2ขีดไข้หวัดใหญ่2ขีดโควิด
อ๋อ
อ๋อครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้ผมเพิ่งทราบเนี่ย
ครับซื้อได้ช้อปปิ้งออนไลน์ได้หมดเลยตอนนี้
โอ้
อ๋อค่ะ
ฮะอืมอืมอืม
แล้วแบบนี้ค่ะในเรื่องของฉีดวัคซีนล่ะคะคุณหมอเราควรจะต้องฉีดวัคซีนแบบไหนหรือว่าต้องมีวัคซีนประเภทไหนกี่สายพันธุ์บ้างคะ
ครับตอนนี้วัคซีนรุ่นใหม่ก็มาแล้วมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับและ
ค่ะ
ฮะ
ปีนี้ก็วัคซีนก็คงยังไม่เปลี่ยนนะ ถึงปลายปีเลยครับนะแล้วมันก็มีทั้ง3สายพันธุ์และก็4สายพันธุ์แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะฉีด3สายพันธุ์ได้เพราะสายพันธุ์ตัวที่4สายพันธุ์
ครับ
B เนี่ยตัวที่4เนี่ยมันไม่เจอมาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
3สายพันธุ์ก็ใช้ได้ครับตอนนี้
อืม
คือส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์เอเหรอคะคุณหมอ
มันมีทั้งมี A 2A แล้วก็ B 2B นะครับแต่ปัจจุบันมันจะมี
ค่ะ ค่ะ
2A กับ 1B
ครับ
อ๋อ
ที่แพร่กระจายอยู่ขณะนี้
ครับ
ค่ะ
แบบนี้ใครที่ควรจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่บ้างฮะ
โอ้ก็ตอนนี้เขาก็จัดให้มีกลุ่มเสี่ยงหลายกลุ่มนะครับตั้งแต่คนสูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวหลายๆโรคนะครับคนที่มีโรคหัวใจโรคสมองโรค
ครับ
แล้วก็มีโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วก็เด็กเล็กนะอายุ6เดือนถึง2ปีผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับคนที่มีโรคทาง โรคอ้วนอะไรพวกนี้ ทางภาครัฐเขาให้ฉีดให้ฟรีด้วยนะครับ
อ๋อ
ค่ะคุณหมอฉีดแล้วยังเป็นได้ไหมคะ
โอ้ยฉีดแล้วก็เป็นได้คือมันไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อแต่มันลดความรุนแรงของโรคก็
อา
อ๋
เหมือนกับโควิดวัคซีน
อ๋อ
อ
แบบเดียวกัน
ครับ
ก็คือว่าฉีดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณติดคุณก็ยังสามารถเป็นได้แต่ว่าอาการจะทุเลาลงจะเบาลงอย่างนี้เหรอคะน้อยลง
น้อยลง
ถูกต้องครับลดความรุนแรงของโรคไม่ใช่จะได้ไม่จำเป็นเข้าไปนอนโรงพยาบาลเ
โอ้ ครับ
อืม
ข้าห้อง ICU แบบนั้นนะครับ
อืม อ๋ออันนี้ความรู้ใหม่เหมือนกันครับคือฉีดแล้วปุ๊บเราก็ยังเป็นไข้หวัดใหญ่ได้เพียงแต่ว่าความรุนแรงของโรคจะน้อยลงถ้าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยไข้หวัดธรรมดาเนี่ยเราจะติดเราจะเป็นไหมครับ
<chuckles>
อ๋อเป็นสิครับไม่เกี่ยวกันนะครับมันได้เฉพาะไข้หวัดใหญ่อย่างเดียวแล้วเราฉีดปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ภูมิคุ้มกันจะขึ้นทันทีนะครับต้องใช้เวลาอย่างน้อย2สัปดาห์นะครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ
อ๋อ
ที่ภูมิ
้
จะมีพอที่จะป้องกันการติดการลดความรุนแรงของโรคครับ
ครับ
อ๋อก็ต้องคือต้องมีระยะเวลาการรอคอยให้เขาสามารถทำงานได้เต็มที่โดย2อาทิตย์เลยเหรอคะคุณหมอ
ครับ
ใช่ครับอย่างน้อย2สัปดาห์
อย่างน้อย2สัปดาห์อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงวันนี้คุณฉีดคุณติดเชื้อเลยก็
ครับ
ยังประสิทธิภาพของวัคซีนก็คือยังไม่ได้ทำงาน
ยังคือร่างกายยังไม่สร้างภูมิ <laughs> พูดง่าย
<chuckles>
ครับ
ๆต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 สัปดาห์
ค่ะคุณหมอ
โอ้ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่จะต้องระมัดระวังนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
ไปฉีดกันนะครับครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ครับทางรายการครับขอบคุณคุณหมอมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์หัวหน้าห้อง ICU เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับท่านก็ออกมาเตือนภัยเรื่องของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ครับว่าอันตรายแค่ไหนนะครับ
ค่ะ